ส่งงานครับ Honda Accord Gen 9 เครื่อง 2004 นะครับ ล้อเดิม ล้อเดิม ขอบ 17 ไอ้ยา คันนี้เข้ามา remap ครับ จูนกล่องเดิมใช้น้ำมัน E20 นะครับ ก็เดิมสนิท เดิมยันท่อครับ เดิมยันน็อตหรือเปล่า <laughs> โอเค จูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้แล้วนะครับ ที่ปรับแต่งได้นะฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ จับ AS Y band เหมือนเดิมนะครับ จูนสดจูนจริง วิ่งจูนจริง ไม่ใช่จอดนิ่งๆแล้วจูนครับ แล้วเก็บเงินนะฮะ เหมือนเดิมครับ จูนถนนเหมือนเดิม ถนนจริงโหลดจริง ปรับการใช้งานจริงนะครับ โอเค คันนี้เข้ามานะฮะ ก่อนมาก็มีอาการสั่นสะท้านนะครับ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 9 เครื่อง 2004 ลองดูรอบครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ พวงมาลัยถือว่าสั่นขึ้น ไม่ใช่สั่นขึ้น ถือว่าสั่นน้อยลงเยอะครับ คันนี้ก็ตามสภาพครับ ยางแท่นเครื่องก็เริ่มมีเสื่อมสภาพแล้ว ถ้าเปลี่ยนแท่นเครื่องด้วย ก็จะนิ่งกว่านี้เยอะครับ มา เหมือนเดิมครับ เปิดแอร์ เกียร์ดี เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน พี่เบิ้มเครื่อง 2004 นะฮะ ว่าจะวิ่งเป็นแบบไหน ป้าย เป็นไงครับ ออกตัวมีล้อฟรี ดูความเร็วขึ้นครับ ดูรอบฟาดครับ ไม่มีตกนะครับกำลังเดินเรื่อยๆ โอเคยกก่อนฮะลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 9 เครื่อง 2004 นะครับ ลองดูว่าแตกต่างจากรถท่านยังไง ท่านที่ใช้น้ำมัน E20 นะครับ เดิมๆเลย เดิมยันท่อครับสำหรับท่านที่ใช้ Accord Gen 9 เครื่อง 2.0 ไม่ว่าจะ Gen 9 หรือ Gen 8 ตั้งแต่ 2.0 2.4 มีปัญหารอบเดินเบาหมดนะครับ ตามสภาพครับ ตามอายุการใช้งานนะครับยางแท่นเครื่องเสื่อมสภาพนู่นนี่นั่น ระยะวาล์วด้วย ลิ้นปีกด้วยนะครับ ที่อู่ผมมีจัดการให้หมด ครบครับ พร้อมจูนพร้อมปรับรอบ อยู่ที่ 5,000 บาทครับ นะฮะ ก็ เข้ามากับกลับไปคนละคันแน่นอนครับ ส่วนเรื่องความประหยัดประหยัดกว่าเดิมแน่นอนครับนะฮะในเมือง เทียบเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิม นอกเมืองดีกว่าเดิมชัดเจนครับ โอเค หลังจากจูนกับผมแล้ว นะฮะ ไปอัพของ เพิ่มกรองแผ่น เพิ่มกรองซิ่งกรองนอก นะครับ ท่อไอเสียเดินทั้งเส้นออก2ออก1ออกจะออก4ออก5ออก6จูนเก็บฟรีครับ ไม่คิดเงินนะครับ ยกเว้นแต่ท่านไปอัพเทอร์โบนะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ